หลังจากมิโฮโยปล่อยตู้หูเต่า rerun มาให้เราเปิดกัน หลายๆคนก็คงสมหวังกับหูเต่าซีหนึ่งและก็โทมะกันใช่ไหมครับ ส่วนตัวผมเองนั้น มาแล้วครับ ขอนะ ขอนะ อย่าหลุด rate นะ อย่าหลุด rate นะ ขอร้อง ไป เราข้ามเรื่องหูเต่าถือดาบใหญ่ไปก่อนแล้วกันครับ ตามที่เราได้สัญญากันไว้ในคลิป preview ของโทมะ ว่าพอเดี๋ยวโทมะเข้าเซิร์ฟจริงเมื่อไหร่เนี่ย จะมาทำ full guide ให้อีกทีนึงนะครับ ตอนนี้ถึงเวลานั้นแล้วครับผม แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาการอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้ผมทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้มาให้เพื่อนๆได้ชมกันอย่างมากเลยครับ มาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับ อันดับแรกผมขอพูดถึง gameplay ของโทมะกันก่อนละกันครับ จะได้อธิบาย skill ธาตุแล้วก็ skill ultimate ไปด้วยในตัวเลยครับสำหรับตัวโทมะเองนั้นถือว่าเป็นตัวละคร support โล่ธาตุไฟครับ การเล่นหลักๆเนี่ยจะเป็นการกด skill ธาตุต่างๆ เพื่อเลี้ยงให้โล่อยู่กับเรานานที่สุด เพื่อให้ตัว main DPS ของเราเนี่ยสามารถทำ damage ได้อย่างต่อเนื่อง และก็ปลอดภัยครับสำหรับ skill ธาตุจะเป็นการเตะไปข้างหน้านะครับทำ damage ธาตุไฟพร้อมกับสร้างโล่ธาตุไฟขึ้นมา โดยโล่นี้เนี่ยจะมีความหนาสเกลตาม HP สูงสุดของโทมะครับ มาดูในส่วนของ Ultimate Skill กันบ้างนะครับ จะเป็นการ reset ระยะเวลาการคงอยู่ของโล่โทมะใหม่ แต่ความหนาเดิมของโล่โทมะเนี่ยยังคงอยู่นะทุกคน พร้อมทั้งปล่อยคลื่นไฟไปข้างหน้าเมื่อตัวละครโจมตีปกตินะครับ โดยไอ้คลื่นไฟที่ปล่อยออกมาเนี้ยนะครับจะสร้าง damage ธาตุไฟ พร้อมทั้งเพิ่มความหนาของโล่ไปเรื่อยๆ จนกว่าระยะเวลาของ ultimate จะหมดไปครับ ดังนั้นวิธีการเล่นของโทมะเนี่ยหลักๆแล้วคือการกด skill ธาตุสร้างโล่ขึ้นมาก่อน แล้วจึงกด ulti ก่อนจะสลับไปเล่นตัวอื่นครับ จากนั้นทำการโจมตีปกติไปเรื่อยๆครับ ให้คลื่นไฟของโทมะเนี่ยปล่อยออกมาตลอดเวลา โล่ของโทมะก็จะหนาขึ้นเรื่อยๆ แต่เมื่อวน rotation เสร็จเมื่อไหร่ก็กลับมากด skill ธาตุใหม่ วนแบบนี้ซ้ำๆไปเรื่อยๆครับ จะทำให้ตลอดทั้งการต่อสู้เนี่ยทีมของเราเนี่ยจะมีโล่หนาๆติดตัวอยู่ตลอดเวลาเลยครับ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับการเล่นโทมะก็คือการรี skill ulti ให้ทันในการวน rotation ครับ ค่าที่เราจำเป็นต้องกังวลเป็นหลักเนี่ยก็คือค่า Energy Recharge นั่นเองครับ หลังจากทราบวิธีการเล่นกันแล้ว มาลองปั้นโทมะกันครับ มาดูในส่วนของการอัพตัวละครกันก่อนครับคำถามแรกก็คือจะอัพโทมะถึงเลเวลไหนดี หากเรามาลองดูที่การเติบโตของโทมะกัน จะเห็นว่าโทมะเนี่ยเติบโตเป็นเปอร์เซ็นต์ ATK นะครับ ซึ่งโดยหลักๆแล้วเราจะค่อนข้างแคร์กับค่า HP มากกว่านะครับ เนื่องจากค่า HP เนี่ยส่งผลต่อความหนาของโล่ การอัพเลเวลของโทมะเนี่ยจึงไม่ต้องเยอะมากมายครับ แค่ 70/80 ก็เพียงพอต่อการเล่นระดับหนึ่งแล้วครับ ส่วนต่อมาคือเรื่องของพรสวรรค์ครับ หลักๆ โทมะจะใช้ skill ธาตุและก็ skill ultimate ในการทำ combo โล่หนาๆนะครับ ดังนั้นเราจะให้ความสำคัญของ skill ธาตุและก็ skill ultimate เนี่ยพอๆกันนะครับ ส่วนการโจมตีปกติเนี่ยทิ้งไว้เลยไม่ต้องอัพนะครับ เพราะโดยปกติแล้วเราไม่ได้เอาโทมะมาตีธรรมดากันอยู่แล้ว ส่วนต่อมาคือ artifact แล้วก็อาวุธครับ ขอพูดถึงอาวุธกันก่อนละกันครับ ในคลิป preview โทมะผมเนี่ยได้คำนวณ damage ที่ได้จากหอกต่างๆ มากมายเลยครับ ทั้งหอก 5 ดาว และก็หอก 4 ดาว แต่พอมาลองใช้จริงๆแล้วเนี่ย ที่ดูจะ work ที่สุดหนึ่งเดียวเลย ก็คงจะเป็นหอกเฟลเนียสครับ เนื่องจากโทมะเนี่ยมีปัญหาเรื่องการเก็บพลังงานธาตุเป็นอย่างมากเลยครับ เรียกได้ว่าหากไม่ปลดกลุ่มดาว 4 หรือทีมที่เราเล่นด้วยเนี่ยไม่มีตัวละครธาตุไฟมาเป็นแบตเตอรี่ให้กับโทมะนะครับ อาจจะต้องปั้นโทมะให้มีค่า Energy Recharge ถึง 220 บวกๆกันเลยทีเดียวครับ ดังนั้นเพื่อตัดปัญหาตรงนี้การใช้หอกเฟลเนียสที่มีการสร้างอนุธาตุเพิ่มเติมให้กับโทมะเนี่ยดูจะตอบโจทย์มากที่สุดครับ หอก 5 ดาวแล้วก็หอก4ดาวอื่นๆเนี่ยผมคิดว่าเราเก็บเอาไว้ให้ตัวละครอื่นดีกว่าครับ น่าจะมีประโยชน์มากกว่าครับ มาถึงในส่วนของ Artifact กันบ้าง ในคลิป preview ของโทมะนะครับผมได้แบ่งโทมะออกเป็น 2 สายครับ คือสาย damage แรงๆ กับสายโล่ แต่จากที่ลอง test มาดูเหมือนสาย damage แรงๆเนี่ยจะไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่ครับ skill ธาตุแล้วก็ skill ultimate ของโทมะเนี่ยเรียกได้ว่าค่อนข้างเบามากๆเลยทีเดียวครับ เมื่อเทียบกับตัวละคร support DPS ตัวอื่นๆ การเล่นสายโล่ pure ๆเนี่ยดูท่าทางจะมีประโยชน์มากกว่าครับ ดังนั้นผมแนะนำว่า Artifact เนี่ยให้ใส่เป็น 2 Tenacity ครับ เพื่อเพิ่มความหนาของโล่โทมะ ส่วนอีก 2 ชิ้นที่เหลือ ผมแนะนำว่าให้ใส่เป็น 2 Emblem ครับ เพื่อเพิ่มค่า Energy Recharge ให้เพียงพอนะครับ เราจะได้ฟาร์ม Artifact หาค่า ER ได้ง่ายขึ้นครับ ในส่วนของ Main Status นั้นผมแนะนำว่านาฬิกาเนี่ยให้ใส่เป็น ER นะครับ เพราะว่าโทมะเนี่ยมีปัญหาเรื่องพลังงานธาตุมากๆเลยครับ ถ้าไม่มี ER เป็น Main Stat เนี่ย เราจะฟาร์มหาค่า ER จาก Substat ได้ยากจนเกินไปครับ ส่วนตัวถ้วยแล้วก็หมวกเนี่ยผมแนะนำว่าให้ใส่เป็น HP เปอร์เซ็นต์นะครับ เพื่อเพิ่มความหนาของโล่ครับ ส่วนต่อมาคือค่า Substat ครับผม ผมแนะนำว่าให้เน้นอยู่ 3 ค่าหลักๆนะทุกคนนะครับ ที่สำคัญอันดับแรก ๆ เลยคือค่า ER ครับ อย่างที่ผมย้ำไปรอบที่ล้าน8แล้วนะครับว่าโทมะเนี่ยมีปัญหาเรื่องนี้จริงๆครับ ส่วนว่าท้ายที่สุดเนี่ยควรจะมี ER เท่าไหร่ อันเนี้ยคงต้องแล้วแต่ว่าโทมะเนี่ยใส่หอกอะไรครับ แล้วก็ตัวของทีมโทมะเนี่ยมีตัวละครธาตุไฟที่เป็นตัวแบตเตอรี่ให้อยู่หรือเปล่า แต่ถ้าผมแนะนำนะ ถ้าอยากจะ safe safe นะ ผมแนะนำว่าให้ปั้น ER เนี่ยตั้งแต่ 210 ขึ้นไปเป็นอย่างน้อยนะครับ ค่า substat อื่นๆที่สำคัญก็คือตัว HP เปอร์เซ็นต์ครับ เนื่องจากโล่ของโทมะเนี่ยเติบโตตาม Max HP ของโทมะ ส่วนอีกค่าหนึ่งจะสำคัญเมื่อเราใส่ตัวของหอกเฟลเนียสครับ นั่นก็คืออัตรา cri ครับ เนื่องจากหอกเฟลเนียสเนี่ยจะสร้างอนุธาตุเมื่อตัวละครตีติด cri เท่านั้นครับ ดังนั้นจึงค่อนข้างจำเป็นที่เราจะต้องให้โทมะเนี่ยมีอัตรา cri ติดตัวไว้บ้างครับ ต่อมามาดูกันที่ทีมของโทมะกันบ้างครับ โทมะเนี่ยเป็นตัวละครโล่ที่ดีมากๆเลยนะครับ แต่ความแย่ของโล่โทมะก็คือ ตอนที่เรากด skill ultimate เนี่ยมันโจมตีปล่อยคลื่นไฟออกมาด้วยเนี่ยแหละครับ ซึ่งไอ้คลื่นไฟนี้เองที่จะรบกวนปฏิกิริยาธาตุของตัว main DPS หลาย ๆ ตัวนะครับ ซึ่งหลาย ๆ ตัว main DPS เนี่ยมีความจำเป็นต้องอาศัยปฏิกิริยาธาตุเพื่อทำให้ damage แรง ๆ ขึ้นมานะครับ การรบกวนตรงนี้อาจจะส่งผลทำให้ main DPS หลาย ๆ ตัว damage drop ลงได้ครับ ผมขอยกตัวอย่างเป็นตัวของหูเต่าละกันนะครับ ปกติเนี่ยหูเต่าเนี่ยจะสามารถทำ Vaporize ได้จากการชาร์จโจมตีในทุกๆฮิตเลย เมื่อเราเอานายน้อยซิงชิวไปด้วยนะครับ แต่เมื่อเราใส่โทมะเข้าไปในทีมนี้เนี่ย ปรากฏว่าตัวของโทมะเนี่ยดันแย่งตัวหูเต่าเนี่ยทำ Vaporize ในบาง wave ครับทำให้ damage ของทีมเนี่ยค่อนข้างตกลงพอสมควรเลยทีเดียวครับ ผมจึงแนะนำว่าทีมที่โทมะไปได้นั้นเนี่ยควรจะเป็นทีมที่ไม่ได้สนใจในเรื่องของการทำปฏิกิริยาธาตุหรือเป็นทีมที่เมื่อเติมธาตุไฟเข้าไปแล้ว ไม่ได้ทำให้เสียปฏิกิริยาธาตุครับ ทีมแรกที่ผมแนะนำเลยคือทีมโยอิมิยะ Pure Pyro ครับผม ทีมนี้จะประกอบไปด้วยตัวของโยอิมิยะเบนเน็ตแล้วก็ตัวของโทมะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งผมแนะนำว่าให้ใส่ตัวละครธาตุลมไป ที่สามารถใส่เซตสีลมได้ครับ เช่น ตัวของคาซึฮะหรือว่าตัวของซูโครสเป็นต้นครับ ทีมนี้เป็นทีมที่ธาตุไฟล้วนเลยครับ ไม่มีการทำปฏิกิริยาธาตุใดๆครับ เราเลยไม่จำเป็นต้องกลัวว่าโทมะจะแย่งทำปฏิกิริยาธาตุกับใครครับ แถมการทำให้โทมะเนี่ยมาเป็นตัวละครโล่ในทีมเนี่ยยังทำให้ตัวของโยอิมิยะเนี่ยที่เป็นตัว damage หลักเนี่ยสามารถทำ damage ได้อย่างต่อเนื่องครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่ดีมากๆเลยทีเดียวครับ ทีมที่ 2 จะเป็นทีมที่รู้จักกันในนามทีมเทเซอร์ครับ เนื่องจากปฏิกิริยาชาร์จไฟฟ้าเนี่ยเป็นปฏิกิริยาที่มี 2 ธาตุคือธาตุไฟฟ้าแล้วก็ธาตุน้ำครับ คอยติดตัวมอนตลอดเวลาเลยครับ แล้วก็ 2 ธาตุนี้เนี่ยยังสามารถทำปฏิกิริยาต่อกับธาตุอื่นๆที่เข้ามาในภายหลังได้ครับ ดังนั้นการให้โทมะมาปล่อยคลื่นไฟเพิ่มเติมทำปฏิกิริยาเพิ่มเนี่ยจะทำให้เราได้ damage Vaporize แล้วก็ damage Overload เพิ่มเติม ในขณะที่ Electro Charge ของเดิมเนี่ยก็ยังคงทำปฏิกิริยาได้อยู่ครับ หรือก็คือ damage ธาตุไฟของโทมะเนี่ยไม่ได้รบกวนปฏิกิริยาธาตุนั่นเองครับผม ตัวอย่างทีมนี้ก็เช่นตัวของซูโครส ฟิช ซิงชิล แล้วก็โทมะครับ หรืออาจจะเป็นตัวของโคโคมิ เป่ยตัว ฟิช แล้วก็โทมะก็ได้ครับผม ส่วนสุดท้ายคือกลุ่มดาวครับ หลังจากที่ได้ลอง test จริงๆนะครับ โทมะเนี่ยเป็นตัวละคร 4 ดาวตัวแรก ๆ เลยนะครับ ที่ผมแนะนำว่าผมเชียร์ให้ปลดกลุ่มดาว 4 หรืออย่างน้อยๆเนี่ยต้องกลุ่มดาว 1 นะครับ เพราะว่ากลุ่มดาว 4 เนี่ยเป็นกลุ่มดาวที่ทำให้โทมะเนี่ยต้องการพลังงานธาตุน้อยลงมากๆ ในการกด ulti ครับ ส่วนตัวของกลุ่มดาว 1 ก็จะช่วยลด cooldown ในการกด skill ธาตุลงครับทำให้เราสามารถต่อ combo ในการสร้างอณูธาตุได้ง่ายขึ้นครับ ส่วนตัวของโทมะ C0 เนี่ยค่อนข้างเล่นได้ยากมากครับ เราจะวน skill ธาตุแล้วก็ ulti ไม่ค่อยทันครับ ดังนั้นใครอยากได้ตัวโล่ดีๆ แล้วมีให้เลือกระหว่างตัวของโทมะ C0 กับดิโอนา C0 เนี่ย การปั้นเดียวหน้าอาจจะทำให้การเล่นของคุณเนี่ยสะดวกสบายมากกว่าก็ได้ครับ โดยสรุปตัวของโทมะเนี่ยถือว่าเป็นตัวโล่ที่ดีมากๆเลยครับ แต่ว่าปัญหาใหญ่ๆของพี่แกเลยคือเรื่องของการรีพลังงานธาตุเนี่ยแหละครับ ถ้าเราไม่มีกลุ่มดาวแล้วก็ปั้น ER ไม่ได้สูงพอเนี่ยอาจจะทำให้การเล่นโทมะเนี่ยไม่ราบรื่นได้ครับ นอกจากนี้โทมะยังมี skill ultimate ที่คอยรบกวนการทำปฏิกิริยาธาตุอยู่ครับ การเลือกทีมให้เหมาะสม ก็เป็นอีก key หนึ่งที่สำคัญในการเล่นโทมะเช่นเดียวกันครับ มาถึงตรงนี้หลายๆ คนคงอาจจะอยากลองเปิดโทมะมาทดลองเล่นกันดูใช่ไหมครับ หากเพื่อนๆ อยากหาร้านเติมเพชรเกมเกนชินที่ดี และก็ปลอดภัย CODASHOP เนี่ยเป็นคำตอบของเพื่อนๆ ได้นะครับ แค่เพื่อนๆ คลิกลิงก์ใต้ description ของคลิปนี้ เข้าไปกรอก UID แล้วก็เลือกแพ็กเกจการเติมเงินที่ต้องการ เพียงเท่านี้ก็เติมเกมได้แล้วครับ แล้วร้านนี้ไม่ต้องใช้ password ในการเติมเงินด้วยนะครับ เรียกได้ว่าทั้งง่ายและก็ปลอดภัยหายห่วงแน่นอนครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับโทมะตัวละครพ่อบ้าน4ดาวของเรา คงถูกใจเพื่อนๆหลายๆ คนพอสมควรเลยใช่ไหมครับ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับอ๋อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลาที่ผมอัพคอนเทนต์อะไรใหม่ๆเนี่ยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไป อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับ